เห็นข่าวสสส้มสร้างภาพหรือยังครับสสส้มสร้างภาพเหรอ อันไหนอ่ะมันหลายข่าวเหลือเกินเนี่ยมีแต่คนบอกว่าสร้างภาพอย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าถ้าหลักๆน่าจะ ไออันนี้ที่เป็นประเด็นปะรูปนี้ที่เป็นประเด็นนะใช่ไหมสรุปรูปนี้ยังไงสรุปรูปนี้สสส้มสร้างภาพหรือเปล่าคุณลิซ่าเนี่ยบอกว่าอย่าโง่ครับดูจากความสูงของน้ำที่ท่วมรถและดูตากล้องด้วยครับอย่าแบกจนโง่ ก็คือมีคนเอาภาพมาแปะว่าเนี่ยทำไมภาพข้างบนเนี่ยเขายืนได้น้ำท่วมยังไม่ถึงเอวเลยนะแต่ตรงนี้เนี่ยยืนไม่ได้ แล้วก็มีคนเอารูปนี้มาลงแต่ว่าก็มีคนไปจับโป๊ะว่าด้านขวาล่างเนี่ยเจนเป็น AI มาตรงนี้เนี่ย มีคนไปจับโป๊ะเหรอผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าช่วงนี้เริ่มเห็นการใช้ AI มาเจนภาพปลอมเพื่อโจมตีฝั่งตรงข้ามโลโก้ Gemini มุมขวาภาพแต่ทำไมไม่ค่อยเห็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเขาฟ้องข้อหานำเข้าข้อมูลเท็จบ้างเลยมีโพสต์เจ้าของบ้านด้วยเหรอ อันนี้คือเจ้าของบ้านเหรอครับเดือดร้อนกันทั่วเมืองหาดใหญ่บ้านพ่อแม่ผมอยู่กันจนท่านเสียยังไม่เคยท่วมเข้าในบ้านครอบครัวเราออกมาแบบ เดี๋ยวนะเขาไม่ได้เว้นวรรคผมอ่านแล้วงงๆมันต้องเว้นวรรคเองตรงไหนวะเนี่ยบ้านพ่อแม่ผมอยู่กันจนท่านเสียยังไม่เคยท่วมเข้าในบ้าน ครอบครัวเราออกแบบมายกพื้นจากถนนสูงกว่าถนน4 เมตรก็ยังเข้าบ้านเพราะถนนเป็นเนิน slope หรือภาษาใต้เรียกลูกดวน แต่ท่านทูตรัฐชาลีจันเหรอมาบอกแค่เอวผมว่าท่านเอาเวลาบินมาช่วยกวาดเมืองหาดใหญ่หน่อยนะครับท่านปล.ผมไม่ได้เสื้อส้มนะครับเลือกประชาธิปัตย์แต่ไหนแต่ไรถึงแม้ไม่เคยลงพื้นที่มาจนถึงจุลีได้เข้าถึงประชาชนตอนแรกผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นสสลิซ่าเพราะในทีวีดำกว่าตัวจริงขาวออร่ามากคือยังไงสรุปภาพนี้มันก็ไม่ได้บอกอะไรปะงง แต่เท่าที่ผมเข้าใจคือคนโจมตีว่าสร้างภาพว่าแบบน้ำมันลึกอะไรแบบนี้คนก็เลยพยายามมาบอกว่าน้ำมันไม่ได้ลึกแต่จริงๆมันก็ลึกเนี่ย เอาคลิปสถานที่จริงมาให้ดูแม่งก็ไม่เชื่อแต่เชื่อภาพ AI อันนี้คือแบบคนไปถ่ายมาจากสถานที่จริงเลยเหรอไหนดูดิเป็นไงแป๊บนึงนะเขาก็บอกอยู่ว่ามันสูงเกินเอวงงอะไร ก็ภาพนี้มันจะท่วมถึงคอแล้วต่อให้มันสูงเกินเอวภาพนี้มันก็ยังไม่เคลียร์ไงว่า น้ำมันท่วมถึงไหนสรุปผมงงหรือคุณงง เวิร์ดผมเข้าใจอะไรผิดไปเนี่ย คือเท่าที่ดูอะ คุณลิซ่าไม่ได้ตัวสูงผมก็พอเข้าใจ แต่ผมไม่รู้ไงว่าคุณลิซ่าสูงเท่าไหร่ คือมันก็แค่ผมพยายามหาข้อเท็จจริงไงว่าผมผิดตรงไหนเนี่ยผมไม่รู้นี่ผมไม่รู้ว่าเขาสูงเท่าไหร่ก็ดูกันไปก่อนอันนี้มันมีคลิปที่มีคนถ่ายจริงมาให้ดูก็เข้าไปดูเหรอ อะไรวะเนี่ย
อันเนี้ยจุดที่พี่ลิซ่าเขาเดินนี่ผมสูง170นะ ผมสูง173แล้วคุณดูระดับน้ำ ท่วมถึงนี้ เท่าอกผมเลย ดู เนี่ยส
ก็คือระดับน้ำท่วมถึงอกคน170แสดงว่าน้ำก็ท่วมถ้าแบบคน150ก็มันก็คือแบบว่าไม่พ้นแล้ว
ูงถึงระดับเนี่ยผมสูง170แล้วคุณคิดว่ามันท่วมระดับไหนล่ะเห็นไหมล่ะเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย คุณดูรอยน้ำท่วมได้เลยอันเนี้ยจุดที่พี่
ลองดูสสลิซ่าหาส่วนสูงได้ไหมโอ้โหพิมพ์หาส่วนสูงกันใหญ่อันนี้บอกว่าสสลิซ่าน้องเขามีส่วนสูง145เซนข้อเท็จจริงในภาพเนี่ยน้ำลึกมากน้องที่อยู่ด้านหลังสสลิซ่า อ๋อน้องที่อยู่ด้านหลัง น้องที่อยู่ด้านหลังมีส่วนสูง145เซนว่ายน้ำไม่เป็นเลยพยุงเกาะหลังสสลิซ่ามาอันนี้คืออะไรน้องข้างหลังบอกมึงยังต้องให้กูพยุงอยู่เลยตกลงมือมาช่วยหรือให้กูมาช่วยอะพี่อ้ำอีกแล้วเหรอ พี่อ้ำอิราวัตรคนดีคนเดิม แต่ผมเข้าใจนะว่าไอสวมชูชีพยังไม่เป็นเลยเนี่ยก็คือจริงๆถ้าใส่ชูชีพเป็นอ่ะ <laughs> ชูชีพมันจะไม่ลอยขึ้นมาแบบนี้ใส่แบบนี้มันก็คือใส่ไม่เป็นจริงแต่ก็คือน้องคนนี้เขาก็เกาะชูชีพมาไง บ่วงอย่าดูถูกวิชาชีพหมอ
ไอ้นี่อีกละคนดีคนดีทั้งนั้น
ผมไม่พูดถึงหมอตอนไหนวะเนี่ยมีคำว่าหมอออกมาจากปากผมด้วยเหรอตะกี้ฮะตะกี้ผมไม่พูดถึงหมอตอนไหนเนี่ยไหนเปิดฟังดิ อันนี้คืออะไร น้องข้างหลังบอกมึงยังต้องให้กูพยุงอยู่เลยตกลงมึงมาช่วยหรือให้กูมาช่วย ฮะ พี่อ้ำอีกแล้วเหรอพี่อ้ำอิราวัตร คนดีคนเดิม แต่ผมเข้าใจแล้วว่าไอ้ไหนคำว่าหมอฮะมีคำว่าหมอด้วยเหรอ อันนี้คืออะไร น้องข้างหลังบอกมึงยังต้องให้กูพยุงอยู่เลย
ใครพิมพ์ตะกี้ใครพิมพ์
ตกลงมือมาช่วยหรือให้กูมาช่วยพี่อ้ำอีกแล้วเหรอ
บ่วงอย่าดูถูกวิชาชีพหมอนะตูอ๋อ
พี่อ้ำอิราวัตร คนดีคนเดิมอ๋อพอเข้าใจได้ครับไม่แปลก ไม่เป็นไรครับนะตูไม่เป็นไรครับ เข้าใจได้นะถ้าเป็นคนปกติผมก็จะแบบต้องพูดคุยด้วยนิดนึงแต่ว่าอันนี้พอเข้าใจได้ โอ้โพสถ่ายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ถ้าใครจะนินทาภาพนี้กรุณาถามหาความจริงก่อนนะน้องเขาสูง145ว่ายน้ำไม่เป็นดิฉันให้เขาเกาะชูชีพมาน้ำลึกมากๆปกติเป็นคนไม่แคร์อะไรเท่าไหร่แต่ว่าทนไม่ได้พวกใจแคบ ก็อันเนี้ยภาพนี้มันมีเห็นชัดเจนว่าไอ้ตรงเสาที่คลิปตะกี้เข้าไปชี้อ่ะเนี่ยมันมีป้ายกับรูนี้อยู่ใช่ไหมอันไหนลองดูดิ คลิปอยู่ไหนวะอันนี้เหรอ
ลิซ่าเขาเดินอ่ะนี่ผมสูง170นะ ผมสูง173แล้วคุณดูระดับน้ำ ท่วมถึงนี้ เท่าอกผมเลย ดู เนี่ยสูงถึงระดับเนี่ย
เนี่ยก็คือเขา น้ำแม่งท่วมถึงตรงเนี้ย อันนี้คือรูนี่คือป้ายใช่ไหม เนี่ยดูภาพอุ้ยอันนี้มันอีกโพสหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปอ่านอยู่ไหนเนี่ย มันก็คือเนี่ยรูกับป้ายใช่ปะ
ผมสูง170
มันคือมันสูงท่วมถึงตรงเนี้ยใช่ไหมแล้วนี่เขาสูง170เขาเอามือไปชี้แบบเนี้ยคุณนึกออกปะ ระดับความสูงมันคือเกินไหล่ไปแล้วอะอันนี้คือเกินไหล่คน170เพราะฉะนั้นคน145มันก็คือจม สรุปก็คืออันนี้ไม่ใช่ภาพปั่นคือไม่ใช่ภาพแบบว่าถ่ายมาเรียกร้องความเห็นใจหรือว่าถ่ายมาให้ดูว่าแบบเฮ้ยนี่มาช่วยจริงนะน้ำลึกมากแต่ว่าเป็นภาพจริงๆไม่ได้มาเรียกร้องคะแนนอะไร ถูกไหม ไปเรื่องต่อไปเลยสรุปแล้วช่างสสเขาเถอะโอ้โหปล่อยสสไปเลยนะ ไปเรื่องต่อไปเหรอสรุปยังไงเรื่องสสนี่ไม่มานั่งถกกันแล้วเหรอว่าสรุปแล้วมัน ภาพปลอมภาพจริงเรื่องต่อไปเลย ผมกำมือรอแล้ว <laughs> What the กำมือรออะไรวะเนี่ยสสไม่ผิดภาพจริงจบโอ้โห ข้อสรุปมันมาไวกันจังวะพี่คิดเห็นยังไงกับการปล้นเบียร์ประทังชีวิตก็ make sense นะเบียร์ก็มีแคลอรี่ครับคือถ้าแบบหิวจะตายอยู่แล้วผมว่าปล่อยให้แบบหิวตายไปเลยกับกินเบียร์ก็ผมก็เลือกกินเบียร์นะใช่ไหมเป็นคุณคุณจะแบบโหมัน หิวจะตายอยู่แล้วอ่ะคุณจะไม่กินเหรอบ่วงสนับสนุนไหม ก็ไม่ได้สนับสนุนนะแต่ว่า เรียกว่าเข้าใจได้ครับมันก็เข้าใจได้แล้วคนมันหิวมันไม่ไหวอ่ะ ได้เยอะด้วยนะเบียร์ 7,560 ลังนะประทังชีวิต ใช่เหรอเบียร์มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอแล้วเหล้าล่ะอุ้ยเหล้าก็มีแคลอรี่ แล้วที่ปล้นเบียร์ไปขายล่ะ เอ้า ถ้าอันนั้นมันปล้นไปขายมันก็ทำผิดกฎหมายอ่ะมันก็ต้องโดนลงโทษทางกฎหมายนะพี่บิดสนับสนุนให้คนเป็นโจรนะ เราพูดกันเรื่องโจรตอนไหนเนี่ยพูดกันถึงคนกินเบียร์ไม่ใช่เหรอคนมันหิวกินเบียร์แก้หิว เกี่ยวอะไรกับโจรนี่ ปล้นไงพี่เอ้าถ้าปล้นก็บอกปล้นดิ ถ้าคุณบอกว่าไปปล้นเบียร์มากินแบบนี้ผิดไหมนะมันก็คนละเรื่อง แต่ถ้าแค่หิวแล้วหยิบเบียร์มากินไม่เกี่ยวกับปล้นมันต้องแยกแยะกันหรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่าปล้นมันก็ผิดอยู่แล้วก็คำว่าปล้นมันก็ผิดอยู่แล้วปะอะไรวะเนี่ย เล่นคำเอ้าก็ถ้าผมบอกว่าหิวแล้วหยิบเบียร์มากินมันผิดเดี๋ยวคนก็บอกอีกอะไรผิดอะไรไม่เกี่ยวกับปล้นซะหน่อยก็แค่เขาหิวแล้วหยิบเบียร์มากินสรุปใครเล่นคำคุณเล่นคำหรือผมเล่นคำก็ถามแค่หิวไม่มีคำว่าปล้นอะเรียกบาลีตรงไหนวะน้องก็หยิบของคนอื่นมากินไงก็ถ้าหยิบของคนอื่นมากินแล้วทำไมไม่พิมพ์ถามแต่แรกว่าไปหยิบของคนอื่นมากินแบบนี้ผิดไหมที่เขาพิมพ์มาตอนแรกอ่ะเขาไม่ได้พิมพ์มาว่าไปปล้นเบียร์คนอื่นมาไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่คิดว่าปล้นเบียร์มาทางชีวิตโอ้ ช่วงนี้นอนน้อย มองไม่ค่อยชัดเลย ตาพร่าไงไม่รู้หูยิ่งขยี้ยิ่งมองไม่ชัด โอ้ แย่ละตาพร่าละโอ้ สงสัยต้องไปตัดแว่นละ ผมว่า ขอโทษมาใส่เสื้อขาว เป็นสตรีมเมอร์น้ำดีนะต้องเป็นตัวอย่างให้คนดูนะ ทำผิดก็ขอโทษนะขอโทษครับ ผมขอโทษตะกี้ผมอ่านไม่แตกเองนะ เป็นไงนี่ได้ศรัทธาไหมไม่จริงใจเอ้า อะไรวะเนี่ยพอทำผิดขอโทษผมไม่จริงใจ
81สวยพี่สวย
โห คนเรา นี่ผมอุตส่าห์ขอโทษแบบ official เลยนะนี่ขอโทษออกไลฟ์นะไม่ได้มีการแบบว่าไปพิมพ์หลังไมค์ว่าขอโทษนะนี่ขอโทษออกไลฟ์ นี่ไม่นับว่าเป็นตัวอย่างของคนดีในสังคมเหรอยกมือไหว้ด้วยเอ้า ขอโทษครับ ขอโทษครับ นี่ทำผิดก็ต้องรู้จักยอมรับผิดนะไหว้นะแต่กี้ยกมือไหว้ขอโทษหายกันแต่ไม่กู้ศรัทธาอยู่ดี โอ้โห ขอโทษให้จริงใจ เหมือนท่านนายกหน่อย ท่านนายกเขาขอโทษยังไงจริงใจ จริงใจเป็นไหมเอ้า ก็ตะกี้ขอโทษ คือถ้าไอการที่บอกว่าเฮ้ยผมผิดไปแล้วผมขอโทษแล้วก็ยกมือไหว้ไม่จริงใจแบบไหนมันถึงจะจริงใจนี่ น้าตูยังอยู่ข้างผมเลยนะนี่ ขนาดน้าตูเขาไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวนี่เขายัง อันนี้เขายังอยู่ข้างผมนะ เนี่ยคุณดูดิอย่างน้าตูเขายังโอ้โหเขายังแบบไม่ค่อยรู้ภาษาแล้วโอ้โหนี่คนอื่นยังไงเนี่ยลงโพสต์ขอโทษพร้อมซื้อกระเช้า
ใช้อารมณ์กับช่องแชทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมดศรัทธา
โอ้โห ผมไปใช้อารมณ์ตอนไหนเนี่ยไม่ใช้อารมณ์ตอนไหนอีก I'm from USA please sorry for us โอ้โหแล้วชื่อยังภาษาไทยอยู่เลย ชื่อยังขอผมจับขอผมทัดอยู่เลย I am from USA.